ตัวอย่างถัดไปของอนุพันธ์โดยปริยายนะครับ ตัวนี้นะครับ กำหนดมาว่า สมการ y กำลัง2ลบ x บวก1เท่ากับ0จงหา dy by dx ที่จุด x เท่ากับ2ครับตัวนี้หมายความว่าอะไรนะครับ ตัวนี้ dy by dx ที่จุด x เท่ากับ2ก็คืออะไรก็คือ dy by dx หามาเสร็จเรียบร้อยนะให้แทน x เท่ากับ2ลงไปในสมการนะครับก็แค่นั้น เราก็มาเริ่มต้นหาปกติครับ d รู้ได้ไงว่าเป็นอนุพันธ์โดยปริยายนะครับก็ y มันไม่ได้อยู่ในรูปของ y เท่ากับอย่างเงี้ยครับลักษณะแบบนั้นก็มองง่ายๆแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับก็มองอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็น y กำลัง2ลบ x แล้วก็บวก1ก็จะเท่ากับ0 0ตัวนี้ก็คือ diff อะนะครับผมเขียนแบบนี้เพราะว่าอยากให้เรามองว่ามันคือการใส่ diff เข้าสองข้างแหละนะครับ diff 0มันก็ได้0นะครับบรรทัดถัดไปเราก็ค่อยเขียน0ก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบร้อน diff ก้อนแรกเลยครับ diff y กำลัง2ก็ได้เท่าไหร่ได้ 2y dy by dx โอเค diff ลบนี้ก็ได้ลบนะครับได้1 diff 1ได้0นะครับอันนี้ก็0ออกมาจับย้ายข้างไปมานะครับ dy by dx นี่ก็มี 2y อยู่นะครับนี่ก็เท่ากับเท่าไหร่ได้1ครับได้1จับย้ายครับตัวนี้จับย้ายย้ายมานะครับย้ายนี่มานี่ โอเคนะครับย้ายไปนะครับปื๊ดจับย้าย เนี่ยนะครับ ก็เรียบร้อยได้1ส่วน 2y นะครับได้1ส่วน 2y เอาคราวนี้เราจะสังเกตว่าสิ่งที่เขาให้หานะให้แทน x ลงไปแต่ปรากฏว่ามันไม่มี x ให้เราแทนเลยใช่ไหมมันเป็น1ส่วน 2y เราก็เลยจำเป็นต้องหา y หา y เมื่ออะไรเมื่อ x มันเท่ากับ1หาจากไหนก็หาจากโจทย์นั่นแหละครับ หา y เมื่อ x เท่ากับ1นะครับก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้เมื่อ y หา y เมื่อ x เป็น1นะครับก็ จากสมการนะครับ จากสมการนะครับ จากสมการของโจทย์คือ y กำลัง2ลบ x บวก1เท่ากับ0ก็จะได้ นะครับ y กำลัง2ลบ1บวก1เท่ากับ0ก็จะได้เลยครับ ก็จะได้ y กำลัง2ก็เท่ากับ เท่าไหร่ y กำลัง2เท่ากับ <coughs> y เป็น2ดิเอ้ย x เป็น2นะครับ x เป็น2นะครับตัวนี้ x เป็น2นะครับ โจทย์มันก็เป็น2อยู่เห็นนะครับเนี่ยก็เขียนผิดนะครับ x เป็น2ตัวนี้ก็เลยได้2นะครับ นี่ต้องเป็นเลข2ลบ2 ลบ2นะครับลบ2ก็เลยได้ y กำลัง2เท่ากับ1นะครับเท่ากับ1 y กำลัง2เท่ากับ1แปลว่าอะไรครับเราจะได้ y ของเราเนี่ยก็ออกมาเป็น2ค่าคือ1ตัวหนึ่งแล้วก็ลบ1ตัวหนึ่งโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับดังนั้นนะครับ ไอสิ่งที่ต้องการให้หาเนี่ย dy by dx ในขณะที่ x เท่ากับ2เนี่ย ก็จะเท่ากับออกมา2อันครับอันแรกก็คืออะไร อันแรกก็คือ dy by dx ขณะที่ y เท่ากับ1ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ครับเศษ1ส่วน2นะครับก็เดี๋ยวเอาเข้าไปแทนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือ dy by dx dy by dx ในขณะที่ y เท่ากับลบ1ก็จะออกมาเท่ากับลบเศษ1ส่วน2โอเคครับก็เป็นคำตอบ2อัน โอเคนะครับได้คำตอบออกมา2อันนะครับสำหรับตัวนี้ทำไมได้คำตอบ2อันล่ะก็เพราะว่า x เป็น2อ่ะ เวลาที่ x มันเป็น2เนี่ย มันเกิดค่า y ขึ้นมา2ค่า โอเคนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องเอามาแยกออกมาเป็น2คำตอบ โอเคนะครับก็แค่นั้นนี่คือจุดต่างของตัวอย่างกับตัวอย่างที่ผ่านมานะครับตัวอย่างนี้ ความแตกต่างอยู่ตรงนั้นนะครับ ถัดไปนะครับมาลองดูตัวอย่างถัดไปอันนี้เริ่มมาให้แบบเฮ้ย อนุพันธ์อันดับ2บ้างแล้วนะครับนี่อันดับ2บ้างนะครับเป็นตัวอย่างอนุพันธ์อันดับ2จงหาไอ้นี่นะครับอนุพันธ์อันดับ2แปลว่าอะไรแปลว่า diff 2ครั้งนะครับก็ไม่มีอะไรมากจะ diff 2ครั้งได้ก็ต้อง diff 1ครั้งก่อน เห็นไหมก็ diff นะครับ diff เทียบตัวแปร x นะครับเพราะว่าตัวล่างมันก็เป็น x เนี่ยนะครับเขาบอกให้เรา diff เทียบตัวแปร x diff อะไรล่ะ diff โจทย์อ่ะโจทย์ว่าไงอ่ะโจทย์ก็คือ 4x กำลัง2ลบ 2y กำลัง2โอเคนะครับก็จะเท่ากับ อะไรเท่ากับ9เนี่ย diff มันนะครับเนี่ย diff ใส่ diff เข้า2ข้างที่บอกนะครับ เครื่องหมายสมการทำอะไรก็ต้องทำให้เหมือนกันนะครับ diff ทุกข้างขวามันเป็น diff ตัวเลขเฉยๆอ่ะ มันเป็นอะไรมันเป็น0นะครับ เป็น0เดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้นะไม่ต้องรีบร้อน diff ก้อนแรกครับ 4x กำลัง2เท่าไหร่ ได้ 8x เขียนไหมครับถัดไป diff ก้อนนี้ลบคือลบก็ได้ลบอยู่ ได้ 4y dy by dx เนี่ยหลายๆคนที่จะผิดพลาดคือลืมติด dy by dx นะครับก็เท่ากับ0โอเคนะครับตัวนี้ก็จับย้ายข้างครับ dy by dx นี่เหลือลบ 4y ใช่ไหมตัวนี้นี่ก็เท่ากับเท่าไหร่นี่ก็เท่ากับ ลบ 8x โอเคไหมจับมันย้ายมานะครับจับมันย้ายมา ก็จับย้ายนะครับเนี่ยจับย้ายมาเลยวืดอันนี้จับย้ายไปฟับนี่ โอเคนะครับก็เหลือเท่าไหร่ครับก็เหลือเท่ากับ เท่ากับนะครับ ลบเท่าไหร่ลบ ไม่มีลบแล้วนะครับลบจะลบกลายเป็นบวก 2x ส่วน y แปลว่า dy by dx เท่ากับตัวนี้นะครับ นั่นคือนะครับ dy by dx ก็จะเท่ากับเพราะฉะนั้นเราได้ว่า dy by dx อ่ะเท่ากับ 2x ส่วนด้วย y จะหาอนุพันธ์อันดับ2คือการ diff เข้า2ข้างนะมันก็ใส่ diff เข้าอีก2ข้างนะครับ diff เข้า2ข้าง เนี่ยเหมือนกับโจทย์เรานะครับตัวนี้ ข้างบนเนี่ย diff เข้า2ข้างนะครับ ตัวนี้ก็ออกมา 2x ส่วน y เนี่ย diff เข้าไป2ข้างครับจะ diff ซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ย diff ซ้ำ โอเคนะครับ ไอ้ก้อนนี้คือโจทย์เราเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมคือโจทย์เรานะครับก็ใส่ diff เข้า2ข้างด้านซ้ายมือมันคือ อนุพันธ์อันดับ2นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้มันคืออนุพันธ์อันดับ2ถ้ายังจำได้อยู่ นะครับมันคืออนุพันธ์อันดับ2โอเคครับก็จะเท่ากับดูนะครับ diff ตัวนี้คืออะไร 2x ส่วน y เป็นเศษส่วนครับ <coughs> ก็ต้องได้เท่าไหร่ ล่าง diff บนล่างล่างล่าง diff บน diff บน diff 2x ครับได้2ล่าง diff บน ลบบน ลบบน diff ล่าง diff ล่างนะครับ ส่วนด้วยล่างกำลัง2ส่วนด้วยล่างกำลัง2นะครับก็ขอเขียน เขียนงี้แล้วกันครับส่วนในล่างกำลัง2ก็คือ y กำลัง2โอเคนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็เหลือแค่การแทนค่าลงไปนะครับ นี่เป็น 2y ลบด้วย 2x เมื่อกี้ dy by dx เรานะครับเนี่ย dy by dx เราหามาไว้แล้วมันคือ 2x ส่วน y ก็คูณด้วย 2x ส่วน y โอเคไหมครับ หารด้วย y กำลัง2ซึ่งจัดรูปไปมาปุ๊บมันได้เท่าไหร่ครับ มันได้ 2y ลบด้วย 4x 4x กำลัง2เนาะ แล้วตัวนี้ก็ผมเอา y มานี่เลยครับ กำลัง2นะอันนี้ผมจัดรูปนะครับ เปิดทำส่วนให้เท่ากันนะครับก็เหลือ y กำลัง2อย่างนี้ โอเคนะผมจัดรูปนะครับจัดรูปยังไงโดยการผมเอานี่ขึ้นไปคูณนี้ด้วยเพราะว่าเศษส่วนนะครับทำส่วนให้เท่ากันก่อนผมทำส่วนให้เท่ากันนี่ก็ต้องเป็น y กำลัง2สุดท้ายมันจะเป็น y กำลัง2อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วน y แล้วเอาตัวนี้เข้ามาปุ๊บก็เป็น y กำลัง y กำลัง3เกือบเขียนผิดอีกนะครับดีนะที่เช็คนะครับ y กำลัง3นะครับ ตัวนี้เป็น y กำลัง3ก็แค่นี้ครับเรียบร้อย โอเคนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่แตกต่างอย่างที่ผ่านมาก็คือว่ามันกำลังสองผมก็ทำให้ดูว่าอย่าไปตกใจนะก็ diff เข้าทั้งสอง diff อีกรอบหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆเนี่ยกระบวนการคือ diff อีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับผ่านนะครับ ถัดไปครับอันนี้อีกนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับเหมือนเดิมครับตัวนี้ ให้ทำให้ดูหน่อยก็จะได้คุ้นชินนะครับเวลาไปเจอสัญลักษณ์จะได้ไม่ตกใจ นะครับตัวนี้ ก็ใส่ diff เข้า2ข้างเนี่ย diff เขาจะ diff เทียบตัวแปร x ใช่ไหมนะครับโจทย์มันนะครับ ก็ 2xy 2x y แล้วก็ลบ y กำลัง2นะครับก็จะเท่ากับ อะไรล่ะ3นี้ก็ไม่ต้องตกใจครับ diff ตัวเลขมันได้0โอเคนะครับ ตัวนี้ครับ diff ก้อนนี้diff ก้อนนี้ diff 2xy ผมก็ดึง2มาข้างนอกก่อน โอเคไหมดึง2มาข้างนอกก่อนแล้วปรากฏว่า xy เนี่ยมันเป็นผลคูณ ตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ y หน้า diff หลังหน้า diff หลัง บวก หลัง diff หน้า diff x ได้1ไม่ต้องเขียนเนี่ยครับก็ตัวนี้ ลบด้วย 2y dy by dx จุดที่เราจะลืมจะพลาดก็คือตรงเนี้ยเราจะลืมไปนะครับ เท่ากับ0โอเคนะครับกระบวนการถัดไปเราจำเป็นต้องจัดรูปเอา dy by dx ไว้ด้วยกันโอเคนะครับผมก็เริ่มนะครับผมก็คูณเข้าไปเนี่ยนี่ก็เป็น 2x dy by dx ถูกไหมนี่ก็บวกด้วย 2y นี่ก็ลบด้วย 2y dy by dx โอเคนะครับเท่ากับ0กระบวนการถัดไปย้ายข้างครับเนี่ยผมก็จับย้ายข้างเนาะไอ้นี่ ย้ายมาฝั่งนี้ฟืดมานี่ ก็เป็นติดลบอ่ะติดลบ ติดลบนะครับอ่ะย้ายอย่างนี้ ติดลบนะครับติดลบ ติดลบ ไอ้นี่ดึงตัวร่วมออกนะครับดึงตัวร่วมออก เอาไปไว้ใกล้กันใช่ไหมตัวนี้เอาไว้ใกล้กัน ไว้ใกล้กัน ดึงตัวร่วมออกมันจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ ดึง dy by dx ออกไปนะครับดึง dy by dx ออกไปนะครับก็จะได้ อันนี้ก็จะดึงถูกดึงออกไปนะครับมันก็จะเขียนเป็นวงเล็บอย่างนี้ เนี่ยนะครับลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ ไม่งงนะครับ เนี่ย โอเคไหมสุดท้าย dy by dx ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ dy by dx สุดท้ายก็จับย้ายข้างครับมันคูณอยู่ ย้ายไปหาร ปึ๊บโอ้นะครับเนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้ โอ้ทำอย่างนี้ก็ดีนะครับไม่เปลืองหน้ากระดาษดีนะครับเนี่ย dy by dx เพราะฉะนั้น dy by dx คือตัวนี้ นี่ก็จัดรูปนิดนึงครับดึง2ออกมาเนาะมันดึงลบ2ออกมาได้ มันก็จะเหลือแค่ y ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย x ลบ ผมดึง2ดีกว่าดึง2นะครับ ดึงลบก็ได้ดึงลบดึงลบดึงลบแหละนะครับมีค่าเท่ากัน เพราะผมดึงลบมาแล้วไอ้ตัวล่างก็จะเหลือ y ลบ x อย่างนี้2คูณ y ลบ x โอเคนะครับกระบวนการถัดไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า dy by dx ของเราเนี่ย มันเท่ากับเท่าไหร่มันเท่ากับลบ2คูณอยู่กับ y แล้วก็ y ลบ x โอเคนะครับกระบวนการถัดไปอย่างที่บอกครับมันหาอนุพันธ์ดับ2ใช่ไหมก็ diff มันครับ diff นะครับก็ใส่ diff เข้า2ข้างนี้ขอใส่เป็นสีดำdiff เนี่ย diff เทียบตัวแปร x นะครับ diff เทียบตัวแปร x โจทย์ก็คือเหมือนเดิม dy by dx นะครับก็จะเท่ากับเนี่ย นี่ก็เป็นเท่าไหร่ลบ2แล้วก็ลบ2คูณกับ y ส่วนด้วย y ลบ x นะครับเรา diff มันนะครับเนี่ย diff diff นะครับ บางทีอ่ะถ้าเราใช้ปากกาสีเดียวกันเราก็ใส่วงเล็บแต่นี่ผมใช้คนละสีมันไม่ต้องวงเล็บก็ได้ จริงๆมันก็จะมีอย่างเงี้ยครับเฮ้ยอย่างนี้นะอย่างเงี้ยให้รู้ว่าเฮ้ย diff ก้อนนี้นะอย่างเงี้ยแต่นี่ผมไม่ใส่วงเล็บโอเคนะครับไม่ใส่วงเล็บก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ใช้คนละสีละ อ่ะฝั่งด้านซ้ายมือครับมันคืออะไรด้านซ้ายมือมันไม่ใช่ใครครับมันก็คือ สัญลักษณ์ของอนุพันธ์อันดับ2นั่นเองนะครับเนี่ย สัญลักษณ์ของอนุพันธ์อันดับ2นั่นเอง ส่วนด้านขวาครับลบ2 1มาข้างนอกมันเป็นผลหารครับ ลืมใส่วงเล็บด้วย ล่างดิฟบน ล่าง ดิฟบนนะครับก็คือ dy by dx ล่างดิฟบน ลบบนลบบนบน y diff ข้างล่าง diff ข้างล่างครับ diff ข้างล่าง diff y ลบ x ก็คือได้ dy by dx diff y ลบ x นะครับแล้วก็ลบ1ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ใส่วงเล็บให้ดีๆนะครับใส่วงเล็บดีๆเนี่ยจะออกมาอย่างนี้ แล้วก็ปิดวงเล็บอย่างนี้ โอเคไหมครับกระบวนการถัดไปลืมส่วนล่างกำลังสอง ส่วนด้วยล่างกำลังสองครับส่วนด้วยล่างกำลังสองก็คือ y ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสอง โอเคนะ <coughs> อ๋อผมลืมตัดตรงนี้นะครับลืมตัด2ออกไปนะนี่ไม่มี2ละไม่มีลบ2เนาะมันเป็น y ส่วนด้วย y ลบ x นะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่ไม่มีนะครับโอ้ไม่เกะกะแล้วนะครับผมก็ว่าเอ๊ะมันอะไรมันเกินมานะครับ โอเคนะครับดึงออกไปแล้วก็ตัดแล้วเพราะฉะนั้นไอ้นี้ก็จะไม่มีละ ไม่มีลบ2นะครับก็ออกมาเป็นตัวนี้กระบวนการถัดไปแค่เหลืออะไรเหลือการแทนค่าลงไปครับ แทนอะไรลงไปดีครับตัวนี้ <coughs> ผมจัดรูปนิดนึงนะครับจัดรูปนิดนึง หน้าตามเละเทะเหลือเกินครับ นี่ก็เป็น y สังเกตนะครับพอผมกระจายตัวนี้เข้าไปปุ๊บกระจายตัวนี้เข้าไปนะครับ ในเนี้ยมันก็เป็น y dy เป็น x แล้วก็ไปเจอกับลบ y dy dx ก็หายไป ก็ไม่เหลือสุดท้ายจะเหลือลบ อะไรลบ x dy by dx ครับก็จะเหลือลบ x dy by dx เห็นไหมครับแล้วก็ บวก y เห็นไหมส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย y ลบ x ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะครับก็กระบวนการถัดไปครับก็แค่แทนค่าลงไปครับ แทนค่าลงไปก็จะได้เท่าไหร่ครับ ผมแทนค่าลงไปเนาะมันก็จะออกมาเท่ากับผมขอเขียน y นำหน้าเนาะ y อันนี้ก็เป็นลบ x เมื่อกี้ dy by dx ผมอยู่ไหน อยู่ตรงนี้นะครับ y ส่วนด้วย y ลบ x y ส่วนด้วย y ลบ x นะครับ คูณด้วย y ส่วนด้วย y ลบ x โอเคนะครับแล้วทั้งหมดนี้ก็จะส่วนด้วย y ลบ x ทั้งหมดกำลังสอง เราจัดรูปไปมาปุ๊บนะครับเราจัดรูปไปมาจะได้เท่ากับ ผมว่าผมตกอะไรบางอย่างเนาะ ลบ y ลบ y ตัวนี้ก็ลบ ก็ถูกแล้วเนาะ <coughs> โอเคนะครับถูกแล้วเนาะจัดรูปไปนะครับก็ออกมาเท่ากับ จัดรูปนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยลบทิ้งอันนี้ออกมาเป็น y กำลังสอง ลบ xy แล้วมันก็ลบ xy ส่วนด้วย y ลบ x กำลังสาม y ลบ x ทั้งหมดกำลังสามนะครับสุดท้ายก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ y กำลังสองลบด้วย2 xy ส่วนด้วย y ลบ x ทั้งหมดกำลังสามโอเคนะครับเนี่ยก็ได้ออกมาตามนี้ <coughs> y กำลังสองลบ 2xy แล้วก็หารด้วย y ลบ x ทั้งหมดกำลังสาม โอเคนะครับก็แค่จัดรูปมันเฉยๆนะไม่มีอะไรตัวนี้ เขียนให้ดีๆหน่อยนะครับก็จัดรูปดีๆหน่อยก็ใส่วงเล็บให้มันนิดนึงก็ได้นะครับเนี่ยตรงนี้ให้รู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันหารไว้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อนุพันธ์โดยปริยายก็จะออกมาลักษณะนี้